หลาย ๆ ท่านบอกอุ้ยอยากจะผ่านเหลือเกิน วันนี้ลงกี่คลิปคะ Facebook ต้องการงานค่ะ งานของ Facebook ก็คือคลิปวิดีโอ เพื่อให้งานโฆษณาเข้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากผ่านเกณฑ์เร็ว ๆ คุณก็ ลงคลิปเยอะ ๆ ค่ะ ทุกคน หรือว่าท่านไหนที่ถนัดทางด้านการไลฟ์สดก็ไลฟ์สดไปค่ะ ส่วนกำไลนั้นผ่านมาได้ด้วยคลิป Reels นะคะกำไลบอกเลยกำไลผ่านด้วยคลิป Reels กำไลลงคลิปแบบกระหน่ำมาก ๆ นะ ถ้ามานั่งนับดูในช่วงที่กำไลเก็บเวลาช่วงท้ายๆเนี่ย บางวันลงมากถึง 20 กว่าคลิปนะคะทุกคน หลาย ๆ ท่านบอกอุ้ยอยากจะผ่านเหลือเกิน วันนี้ลงกี่คลิปคะ1คลิป อยากจะผ่านเหลือเกินวันนี้ได้ลงคลิปหรือยังคะ ยังไม่ได้ลง อุ้ยอยากจะผ่านเหลือเกิน วันนี้ได้ทำอะไรหรือยังคะเนี่ยคำตอบที่ง่ายมากค่ะทุกคน